ท่านพโยคาวาจรทั้งหลายคำว่าพโยคาวาจรก็หมายถึงว่าทั้งพระทั้งมีนทั้งราวาดที่ปฏิบัติเพื่อกรมฐา,าน <c oughs> ตอนนี้ไปก็จะขอแนะนำในการเจริญปฏิบัติเพื่อกรมฐา,านคำว่ากรมาฐานรวมทั้งสมถะและวิปัสสนาญาณก่อนที่บรรดาทุกท่านจะทำอย่างอื่นทั้งหมด อันดับแรกขอทุกคนจงตั้งใจเอาสร้างความชนะนิวรให้เกิดขึ้นถือว่าเวลานี้เราจะเป็นผู้ชนะนิวรเพราะว่านิวรนนี่เป็นตัวสำคัญมากถ้าหากว่าเราไม่สามารถเอาชนะได้สมาธิก็ไม่เกิดคำว่านิวรตามพระไตรปิฎก ท่านแปลว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลังการเจริญวิกรรมฐานต้องมีทั้งศีลสมาธิปัญญาพร้อมถ้าหากว่าบาังเอิญมินิวอนเข้ามาแทรกใจอย่างใดอย่างหนึ่งเวลานั้นก็ถือว่าเราเป็นคนไร้ปัญญาถ้าไร้ปัญญาสิอย่างเดียวการเจริญสมาธิไม่มีผล ก็อยากขอพูดถึงชื่อนิวรณ์ห้าอย่างให้ทราบนิวรณ์ข้อที่หนึ่งก็คือกรมฉันทะที่มีความรู้สึกพอใจในกามารมณ์เช่นรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นวาทในข้อและข้อที่สอง ก็ได้เกิดวกความจองล้างจองผลานความโกรธความเยาบาดข้อที่สามความง่วงที่ที่สี่มีลมฟุ้งสร้นเกินไปขอ้อที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้าอย่างนี้ของวันดาท่านพุทธบริษัทและพะโยคาวจรทั้งหมดในขณะที่ท่านจะเจริญสมาธิต่อไป จงตั้งใจว่าในช่วงที่ทำสมาธินี้เราจะไม่ยอมเป็นทาสของนิวรณ์ทั้งห้าประการแม้แต่อย่างใดอย่างหนึง่งเราจะไม่ยอมให้นิวรณ์ห้าประการเข้าควบครอบคุมใจ <c oughs> แต่ทั้งๆท,ที่เราคิดอย่างนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จิตเป็นคบหาสมาคมนิวรณ์มาหลายสงไขยกับ มันก็ต้องเผลอก็ไปหานี้บอลจนได้ถ้าจิตเผลอก็ไปหานี้บอลก็เริ่มต้นภาวนาใหม่ให้ตั้งใจ,จเฉพาะการคานึงถึงและภาวนาอย่างเดียวการเผลอพลังเป็นของพระดาบรรดาท่านพุทธบริษัทคือต้องมีเผลอถ้าเผลอก็เริ่มต้นใหม่เผลอก็เริ่มต้นใหม่ทําแบบนี้ไม่ชช่าการจะชินจิตจะทรงสมาธิ ต่อไปก็ขอพูดถึงวิธีปฏิบัติเพราะว่าการอธิบายนี้ไม่ใช่หมายถึงเป็นหลักวิชาเป็นแนวปฏิบัติก่อนที่จะทำอย่างอื่นทั้งหมดให้ตั้งใจคิดว่าเวลานี้เราจะเป็นผู้ชนะนิวอนมีความรักเป็นต้นในช่วงนี้เรายังลดความรักลดความโกรธลดความหลับลดความพวกเศร้างดความสงสัย ตั้งใจเอาชนะแล้วก็ขอชนะโชคราวในเมื่อเรายังตัดนิวรณ์ไม่ได้ระงับโชคข่าวเลิกแล้วก็ไปยุ่งกับนิวรณ์ต่อไปไปยุ่งความรักก็ได้ความไม่พอใจก็ได้ความโป้งสร้างก็ได้ความหลับก็ได้ความสงสัยก็ได้ตามชอบใจเป็นกฎธรรมดาของใจเริ่มต้นอันดับแรกขอบรรดาท่านพุทธบริษัท รู้ลมให้ใจเข้าออกก่อนถ้าถึงถามถึงอาการของการนั่งหากว่าท่านอยู่คนเดียวให้นั่งหรือนอนตามสบายจะนั่งก็ได้จะยืงก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้นั่งทางทั้งท่านไหมก็ตามใจชอบเท่าที่มันสบายจะนั่งกับพื้นไม่ได้จะนั่งก้าอีสบายก็นั่งได้เองนกายก็ได้นั่งตรงก็ได้ พระองค์ก่าวว่าการนั่งการยืงการเดิน,กา,ดนการนอนไม่จำกัดในเมืม่ออยู่ตามลําพังแต่ว่าถ้าอยู่ในหมู่คณะก็มีความจําเป็นต้องปฏิบัติตามระเบียบเพื่อความเรียบร้อยในเมื่อท่านทรงกําลังใจของท่านดีพอสมควรตามระเบียบคิดว่านั่งอย่างนี้สบายใจละและนอนอย่างนี้สบายใจละเป็นต้นเมื่อจิตเริ่มสบายอันดับแรก ขอรรดาท่านพุทธบริษัทเอาจิตเข้าไปรู้ลมให้ใจเข้าออกก่อนอันดับแรกให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกแต่เวลาให้ใจปล่อยลมให้ใจทำสบายอย่าบังคับร่างกายอย่าบางังจะให้ใจแรงให้ใจเบาเป็นเรื่องของร่างกาย ทำแบบสบ,บายๆจะให้เครียดก็อย้อนใหม่หายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้อยู่หายใจออกเอาแค่นี้ก่อนทำจิตให้เป็นสุขถ้าจะภาวนาด้วยก็ให้ภาวนาตามชอบใจคาถาภาวนานไม่บังคับท่านจะภาวนาว่าพุทธโธก็ได้สัมมาอรหังก็ได้ สุกโตก็ได้อิทธิสุกโตก็ได้นมะพาทะก็ได้อะไรก็ได้ตามใจชอบเพราะกรรมฐานในพุทธศาสนามีทั้งสี่สิบแบบเฉพาะแบบใหญ่แบบย่อยมีนับเป็นพันแบบเรื่องภาวนาไม่จำกัดแต่ว่าขอแนะนำคำภาวนาวัพุธโธไว้ก่อนเพื่อความสะดวกกจะผู้ปฏิบัติใหม่ คำโบนาว่าพุทโธสองคำเวลาให้ใจเข้านึกตามว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกตามว่าโธเอาตามนี้นะให้ใจเข้านึกตามว่าพุทให้ใจออกนึกตามว่าโธแต่ก็จงอย่าบังคับร่างกายลมหายใจจะยาวจะแรงจะเบาจะสั้นไปเป็นเรื่องของลมหายใจ ในเมื่อให้จานภาวนาว่าพุทโทธพรอบลงไว้ใจเขาออกพอสบายๆพอจิตเป็นสุขือเวลาทําฌานไม่ต้องลึกนักไม่ต้องมุ่งเอาฌานหนักเพราะว่าถ้ามุ่งเอาฌานหนักแล้วก็จะเกิดความหนักใจพอวยยุ่งกับฌานอย่างเดียวความจริงไม่ต้องสนใจมากเอาแค่จิตเป็นสุขปล่อยใจสบายก่อน พระกรรมาฐานนี่มีสองแบบอารมณ์ทรงตัวกับอารมณ์คิดการรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกกบภาวนาตามไปอารมณ์ทรงตัวอีกอย่างหนึ่งการตัดกิเลสเป็นลมอารมณ์คิดอารมณ์ทรงตัวธรรมกิจนี่กำลังฟังไปก่อนให้ใจเข้านึก,กว่าพุธให้ใจออกนึกว่าโธ พอเริ่มจิตเป็นสุขถ้าจิตยังไม่เป็นสุขก็ยังไม่ต้องเลิกรูล้ลงเข้ารูล้ลงออกเรื่อยไปถ้าเริ่มจิตเป็นสุขพอสบายตามสมควรอย่าลืมนะถ้าติดจิตยังไม่เป็นสุขไม่ต้องเลิกหรือถ้าจิตอยากจะคิดก็คิดตามตามต่อไปนี้ถ้าจิตเป็นสุขดีในลมทรงตัวมีความสบายไม่ต้องรีบนักอย่ารีบ ขณะหนึ่งที่ทําจะทําได้เท่าไรพอใจเท่านั้นจิตจะได้เป็นสุขพ <c oughs> อจิตเริ่มเป็นสุขแล้วก็มาหาทางตัดอบัยภูมิกันเพื่อการเริญกรรมฐา,านแล้วต้องการอย่างเดียวอันดับแรกต้องการจริงต้องการนิพพานแต่ก่อนจะไปนิพพานอันดับแรกหาทางตัดอบัยภูมิก่อนขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆทั้งหมดที่ทํามาแล้ว จะไม่มีโอกาสให้ผลกับเราให้ทำวิธีตามนี้นะพอให้ใจเข้าให้ใจออกภาวนาตามจิตเป็นสุขให้จิตเป็นสุขก่อนพอจิตเป็นสุขเริ่มงอารมณ์สบายก็นั่งคิดถึงความเป็นจริงคิดว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกนี้มีใครบ้างไหมที่จะเป็นคนไม่ตาย เมื่อใครคนดูแล้วก็จะทราบว่าคนที่ไม่ตายนะไม่มีท่านพมีพระคุณใหญ่กับเราท่านก็ตายไปแล้วเยอะท่านที่มีอำนาจวาสนาใหญ่ท่านก็ตายไปแล้วนับไม่ทวนแล้วก็เราละ่ะเราก็ต้องตายเช่นเดียวกันก็คิดตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายแต่ถ้าก่อนจะตาย เราก็ต้องคิดว่าการตายแล้วมีอบายภูมมเป็นที่ไปบาปเป็นปัจจัยเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเภสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานความดีน้อยเป็นปัจจัยเกิดเป็นคนความดีดีขึ้นไปนิดหนึ่งเป็นปัจจัยเกิดเป็นเทวดาได้พรหมถ้าความดีสูงสุดก็เป็นเหตุให้เกิดนิพพานปัจจัยสภาวะเหตุ โรงกว่าวันหนึ่งเมื่อเราเกิดเป็นคนเราเราจะไม่ยอมหรืย้อนลงนรกวิธีไม่ยอมรับผลที่บาปให้ผลมาแล้วที่บาปที่เราทําแล้วขึ้นที่ว่าผลข้างหน้าจะเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก็ดีเป็นปกกสุรกายก็ดีเป็นสัตว์ทิสันก็ดีเราจะไม่ยอมให้มีสำหรับเราวิธีทํา ก็คือขั้นตอนนึกถึงว่าชีวิตนี้มันต้องตายเสียก่อนร่างกายของเราในเมื่อท่านผู้มีทรงคุณมีอำนาจวัสนาบารมีไม่ใช่นคนที่มีความดีสูงสุดกว่าเทวดาแล้วผุกก็คือพระพุทธเจ้าท่านกนิพนธ์พระอักษรพระอรหันตสาวกท่านหลายกนิพนธ์หมดที่แล้วมันแล้วนะ พ้าบเจลพระที่เจ้า,จาก่อนนิพพานพระเจ้าจักรพรรดิก็สวรรคตพระราชาก็สวรรคตนับไปทวนก็ลงความว่าเราก็ต้องตายเหมือนกันถ้าตายคราวนี้ถ้าความชั่วเข้าสิงจิตเราก็จะไปสู่อาบายภูมิเราไม่ยอมแน่วิธีไม่ยอมเลยทยํายังไงนึกถึงความตายก่อนลงความมาตื่นลืมตามานิดหนึ่งก็คิดไปเสมอ ว่าวันนี้เราอาจจะตายก็ได้คิดไว้ตามนี้ความจริงไปอย่างนั้นเพราะความตายไม่มีนิพพิหมายเมื่อคิดเรื่องความตายแล้วจงอย่าทําใจเศร้าหมองคิดว่าเ,เรื่องธรรมดาของการเกิดเกิดแล้วก็ถองตาย <c oughs> ต่อไปเมื่อเราจะต้องตายเราไม่ยอมไปอบายภูมิเราจะทำยังไง อันดับแรกเราก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีก่อนจะยอมรับนับถือต้องใช้ปัญญาพิจารณาดูว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็ดีหรือว่าพระอริยสงฆ์ก็ตาม ท่านดีคนที่เราจะเคารพไหมความดีของท่านอยู่ตรงไหนถ้าเราถามกันมันจะตอบกันยากก็ต้องไปดูความดีขั้นตนที่ป้องกันไม่นคนลงนรกแต่ความจริงกันยอมรับนักือพระพุทธเจ้าก็ดีพระ,ธร,พระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ด,รรกด,รรกดีทั้งหมดแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งจิตเราคิดถึงอยู่ที่ภาวนาว่าพุทธโธนึกถึงพระพุทธเจ้า อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าคนนึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวตายแล้วไปเกิดโพสวรรค์ไม่ใช่นับร้อยนับพันนับปโกดตามที่องค์ทรงตัดในเรื่องมัตตคุณลีเที่บุตรตอนนี้เรามานึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์นึกตามเขาว่าก็เหมือนนกแก้วทุองคุทองก็ยังดีกว่า ยังมีสงไปสวรรค์ได้ตอนนี้เราจะเพื่อความมั่นใจของเราว่าเราจะยอมรับมาถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจและไม่เครือบแคลงสงสัยในความดีทำยังไงก็ต้องดูศีลธรรมที่พระองค์ทรงตรัสและต้องทำให้ได้ด้วยตอนนี้ขอยย้ำว่าจิตใจให้นึกถึงพระพุทธเจ้าพระรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพ อนุสติเนี่ยตามนึกถึงไม่ต้องภาวนาก็ได้ตอนนี้พักภาวนาพักภาวนาจะดมให้ใจเขาออกรู้อยู่นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์พระพุทธเจ้าทนึกไปออกนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบก็ได้วัดไหนก็ได้ตามใจชอบหรือพระพุทธรูปที่บานเขาปัาน้นเขาปัาน้นเือนกลางแจ้งอยู่ตามร้านค้าก็ได้ชอบองค์ไหนใจจับองค์นั้นพอใช้ได้ สำหรับพระสงฆ์ชอบองค์ไหนจันนึกใจนึกถึงองค์นั้นก็พอแต่เมื่อจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ไม่ต้องนึกถึงพระสงฆ์ถ้าจิตไปจับนึกถึงพระสงฆ์ก็ไปต้องนึกถึงพรุทรูปจับอย่างใดอย่างหนึ่งให้ทรงตัวใช้ได้ต่อมาก็ดูพระธรรมแล้วพระสินและธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรวมทั้งศินและธรรมร่วมกันก็คือสินห้ากับกรรมบดสิทธ อันนี้บรรดาท่านพุทธบตริษัทต้องปฏิบัติให้ได้ทั้งสินห้าและกำหนดสิบควบกันต้องทําให้ได้ถ้าว่าท่านทําไม่ได้แสดงว่าท่านยังเป็นเหยื่อของอบ,บายภูมิการเจริญกรรมฐานของท่านไม่มีผลตามสมงครชิน้นห้าและกหนดสิบจะเขาพูดร่วมกันหนึ่งทางกาย เราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ทรมานสัตว์แล้วก็สองร่างกายจะไม่ลักทรัพย์จะไม่คดโกงไม่ยื้อแย่งเขาในทรัพย์สินต่างๆสามจะไม่นําร่างกายไปลักขมโมยยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของคนอื่นแล้วก็สี่จะไม่ร่างกายไปดื่มสุราและเมลัยอันนี้ไม่ขอที่บายถ้าอยากจะทราบอนิตสง ไปดูหนังสือแนะ,ะนกำกรรมฐานแบบง่ายเขามีไปแล้วราคาไม่แพงไม่มีโฆษณาขายหนังสือราคาต่ำๆเล่มเล็กๆจะได้ไม่เปลี่ยนสตังค์อริสสงเขาบอกไว้แล้วถ้าทางวาจาหนึ่งจะไม่พูดปดสองจะไม่พูดคำหยาบสามจะไม่พูดส่อเสียดยโยงส่งเสริอเกาแตกเล่ากัน น่สี่จะไม่พูดวาจาเห,หลวไหลไรประโยชน์ถ้าก็ทาด้านจิตใจหนึ่งไม่อยากรักอยากขโมยทรัพย์สินเขาบอกคนใดแล้วทางกายลงมือรักเมื่อลงมือรักหรือลงมือไม่รักแล้วต่อมาทางจิตใจจะไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบทำ จะพอใจจะเพราะสมบัติที่เราหามาได้โดยชอบทมเท่านั้นนี่ถ้าเป็นธรรมะนะสองจะไม่พยายามจองล้างจองสลาไข่ข้อนี้แสดงว่ายังโกรธอยู่ความโกรธยังมีแต่ความโกรธไม่ขงังโกรธแล้วก็แล้ว,ลวไปไม่จองล้างจองหลานทางใจข้อสี่มีความเห็นตรงตามที่พระเจ้าส่งสอนคือไม่ฝืนคําสอนของพระเจ้า ก็รวมความว่ากรรมบททั้งสิบระการรวมร่วมกับสีนี่เป็นสี่เกข้อเดีกันต้องรักษาให้ได้ขอย่าีกทีหนึ่งวันหนึ่งจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทรมานสัตว์สองไม่ลักทรัพย์ไม่ยัอยั่งทรัพย์สมบัติของใครแล้วก็สามแล้วก็แล้วก็สาม จะไม่พูดโมสาวาดแต่วขาโทษนะมันจะผิดต้องสามจะไม่พูดโมสาวาดเออขาก็ต้องผิดไปแล้วแล้วก็สามจะไม่ยื้อย่งคนรักของบุคคลอื่นแล้วก็สี่จะไม่เดืม่มโซราเมรแลร้วก็ห้าจะไม่พูดปดหก จะไม่พูดคำหยาบเจ็ดม่งโหดสอเสียอยุเขาแตกกันแปจะไม่พูดว่าจาไร้ประโยชน์เหล้วไหลเก้าจะไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครแล้วก็สิบไม่จองล้างจองสายไขรโกรธจังโกรธถ้โกรธแล้วก็เลยกันสิบเอ็ดมีความเห็นถูกตามความพร,ระเจ้าสรงสอนเชื่อพระพุทธเจ้าที 11, ่เป็นสิบเอ็ดก็เพิ่มสุราเข้ามา ที่เพิ่มกำามาเพราะว่ามีอดีตท่านพระว่าท่านหนึ่งท่านถามว่ากำหมดสิบของท่านไม่เห็นมีสุราแสดงกินเหล้าได้ดีก็แปลกใจไม่เป็นไรเพื่อกันความสงสัยตามนั้นจนึงเพิ่มสุราเข้ามากลวงความมนรกปฏิบัติกรรมฐา,านต้องปฏิบัติให้นนนแน่วแน่หนึ่งอันดับแรกรู้ลมไม่ใจเข้าออก คือให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกขณะที่จะให้ใจเข้าให้ใจออกอยู่รู้พอจิตเริ่มสบายพอคิดถึงนิวรณ์ห้าประการว่าในขณะที่เราจะเรียนกรรมฐานจะไม่ยอมนิวรณ์ห้าประการคือกิเรสหยาบทั้งห้ายอย่างให้ขมาสอบงามจิตเพราะนิวรณ์ห้ายอย่างนี้เป็นตัวตัด ความดีของเราคือจะทําให้เราเป็นคนไร้ปัญญาได้กันหนึ่งความฉันทะความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศในช่วงนี้จะไม่มีกับเราชัว่วคราสองความโกรธความยาบารจองล้างจองถานจะไม่มีกับเราช่วคราสามความง่วงในขณะที่เจริญภาวนาจะไม่มีกับเรา สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านนอกเรื่องนอกรอยจะไม่มีกับเราห้าการสงสัยในผลการปฏิบัติจะไม่มีกับเราต้องตั้งจิตให้ตรงตามนี้มันก็จะแพ้กันบ้างเป็นของธรรมดาหรือบ้างนิวรณ์ข้ครอบงามบ้างถ้านิวรณ์ขาครอบงามจิตฟุ้งซ่านมากเกินไปพอรู้ตัวก็เริ่มสะทัดตั้งต้นใหม่ มันเป็นของธรรมดาที่คนกำลังฝึกต้องพลาดแต่ต่อมาก็รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกการตั้งใจรู้ลมเข้าลมออกนี่เป็นการกำจัดนิวรณ์โชคแคล้วถ้าไม่จิตสงบหลังจากนั้นถ้าต้องการขบวนาก็ภาวนาควบด้วยขบวนาที่จะแนะนำก็คือพุทโธอย่างอื่นก็ได้ไม่จำกัด ท่านพลใดพลนาอย,ย่างอื่นคล่องมาแล้วกว็แล้วกันไปไม่ต้องเปลี่ยนถ้าไม่เคยใช้คำนาว่าพุทโธก็ง่ายและก็สั้นให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธพอจิตเป็นสุขก็หาทางป้องกันอบายภูมิต่อไปขนาดเมื่อกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย จะตายเมาายื่อไรถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเราพร้อมยอมตายแต่จะจอมตายอยู่กับบุญไม่จอมไม่ใช่ยอมตายอยู่กับบาปบุญก็คือหนึ่งยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระธรรมคำสอนสอนพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ ถ้าเราไม่รู้จัพกพระพุทธเจ้าก็ยึดพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งวัดใดวัดหนึ่งที่ใดที่หนึ่งก็ได้เท่าที่เราชอบจับภาพไว้เวลาภาวนาหรือว่าต้องการพระสงฆ์ชอบใจพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งคนนึกถึงพระสงฆ์องค์นั้นก็ได้เวลานึกถึงพระพุทธรูกกป,รก,ก,ปรก็ไม่ต้องนึกถึงพระสงฆ์จิตจะฟุ้งซ่านถ้ามันนึกเขานึกถึงพระสงฆ์ก็มันต้องไม่ต้องนึกถึงพระพุทธรูป พราะถ้าใหม่ๆเป็นนึกเัินสองอย่างจิตจะฟุ้งสส่านแต่ว่าถ้าบาังเอิญจิตนึกถึงพร้อมกันได้จิตไม่ฟุ้งส่าก็ทาได้เหมือนกันดีเหมือนกันหลังจากนั้นกยกกําแพงกันอวัยภูมือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พูดผิดในกรรมสี่ไม่ดื่มสุราละมีไร แล้วก็ห้าไม่พูดบดหกไม่พูดคำหยาบเจ็ดไม่พูดวาจาส่อเสียดเพื่อเจอเิญเหลวไหลขอโทษไม่พูดวาจาส่อเสียดยโยงส,งส่งเสรมยก็แตกเล่ากันแล้วก็แปดไม่พูดวาจาไรประโยชน์เพื่อเจอเหลวไหลเก้าไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครแล้วก็สิบ ไม่จองล้างจองฝันไขยังมีความโกรธแต่ความโกรธไม่รุนแรงนะักและไม่จองเวรจองฝันไขแล้เก้าสิบเอ็ดมีความเห็นตรงตามที่พระเจ้าทรงสอนยอมรับนับถือของท่านในความเต็มใจหลังจากนั้นก็ควบคุมกำลังใจคิดว่าการเกิดในมนกกุษย์โลกก็ดีในเทวโลกก็ดีในพรทธโลกก็ดีไม่มีความสุข ความสุขที่ยามีจริงๆก็คือนิพพานเราต้องการพนิพพานนี่เหลือเวลาจะพูดอีกสองนาทีก็ขอเรียงลําดับอนุสติ <c oughs> ที่พูดมาดังทั้งหมดท่านเรียกว่าอนุสติคือตามนึกถึง <c oughs> อนุสติจริงๆไม่ได้ทรงสมาธิแนบแน่นทําจิตคิดถึงใช้ได้อนุสติขั้นแรกก็คือมรณาปานุสติรู้ลมไม่ใจเข้าออก นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติตอนนึกถึงระธรรมเป็นธรรมานุสติตอนนึกถึงพระอริยสง์เป็นสังขานุสติตอนนึกถึงความตายเป็นมรณานุสติตอนนึกถึงกรรมบทสิบเป็นเป็นศีลานุสติและก็ตอนนึกถึงนิพพานเป็นอุปสมานุสติรวมความว่าอนุสตินิบรรดาท่านพุทธบริษัท การปฏิบัติจริงๆไม่ต้องเคร่งเครียดในการเจริญสมาธิการเจริญสมาธิขวรดาแต่พุทธบริษัทจะนั่งแบบไหนจะนอนแบบไหนยืนแบบไหนเดินแบบไหนก็ได้เ <c oughs> ดยการเจรสมาธิเอาแค่พอจิตเป็นสุขรูล้ลมให้ใจเข้าออกกร็รู้คำานาพอจิตเป็นสุขในเมื่อจิตเป็นสุขแล้ว เริ่มสบายก็หวนยกลับไปจับอาณามรนานนติของฐานนึกถึงความตายแล้วก็นึกถึงพระพุทธตากปฏิธรรมานุติสังขารุกปฏินึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ตอนนั้นไปก็ไปนั่งไล่เบียกระบอสิบว่าสิขาบทสิบประการนี้สิบเอ็ดนะพวก็สิ้ด้วยไปสิบเอ็ดแต่ปฏิบัติจริงมีสิบทั้งสิบรายการนี้ระบบกล้องขอนไหนบ้าง ข้อไหนที่ทำไม่ได้ข้อนั้นต้องทำให้ได้วันนี้ทำไม่ได้ครบพรุ่งนี้ต้องทำให้ได้ครบถ้าวันพรุ่งนี้ยังทำไม่ได้ครบวันมะรืนต้องทำให้ได้ครบโลงความว่าจะต้องพยายามทำให้ครบให้ได้อามบรนดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายแม้พระโยคาวจรวันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไรก็ไม่รู้วันที่สี่ถึสิบสอง จะไม่ได้ไมิถุนายนสองพันห้าร้อยสาิเอ็ดตรงกับวันแรงสิบสามค่ำเดือนเจ็ดเอางี้ก็แล้วกันนะเป็นวันแนะนำซึ่ง,ก,งกันและกันถ้าคำแนะนำนี้อาจจะอยู่นานแสนนานตอนนี้ไปก็หมดเวลาแล้วบรรดาท่านพุทธร,ริษัททุกท่านขอทุกท่านจะมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์พุ่นผลปราัฒนาสิ่งใดให้ได้ฉะนั้นสงความพัฒนาจงทุกประการ